สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Hello and hi everyone. Welcome to the Noofluk Sula Channel อ่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Noofluk Sula Channel วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที จริงๆวันนี้คือเป็นวันทัศนศึกษา Trip or Trip to เชียงใหม่ วันนี้มีสามวัน แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นวันเป็นวันไป เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อนี่คือสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติของดอยอินทนนท์ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่คือบริเวณห้องหอดูดาวด้านในนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นหอดูดาวแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็จะบอกคร่าวๆก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผมตื่นกี่โมง คืออันนี้เป็นของวงกลมใหญ่ของเรานะครับผม หอดูดาวขนาดใหญ่ ขนาดสอง สองเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับผม ตรงนี้ อันนี้จะมีรัศมีความกว้างประมาณนี้ อาจจะเป็นเขตอันตรายสำหรับคนบางคนสักนิดนึง บริเวณที่หอดูดาวตรงนี้นะครับผม ไม่เป็นไรหรอก อาจจะ อาจจะมีนี้บ้างแต่ว่าโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวหนูฟุกคนนี้จะมาทำแน่นอนครับผม เอาและอีตัวเล็กนี่คือรัศมีหนึ่งเมตรครับ เมตรเดียว อาจจะน้อยหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาเข้าดูดาวครับผม วันนี้วันที่สองของเรา สิบเจ็ด ตุลาคม คือว่าวันนี้จะเป็น มา พักค้างคืนที่นี่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ คือแบบ อื้อหือ สุดจะหนาวก็จริงอยู่ แล้ววันนี้คือ <laughs> นี่เลยครับ มาออกทริปแบบนี้ ลักษณะนี้ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ มาในลักษณะต่อไปแบบไร แต่ว่า ถือว่ามาเที่ยวครั้งนี้ก็คือทริป อืม อาจจะโหดนิดนึง คือเส้นทางเนาะ เส้นทางตรงขาขึ้นดอยนี่นะครับ มันโหดมาก ไม่รู้จะว่ายังไง เมื่อกี้ก็เพิ่งอาบน้ำไป คือแบบว่า ตื่นเช้ามากวันนี้ครับ ตั้งแต่ตีสี่เลย เมื่อคืนนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกให้นะครับ เมื่อคืนนี้นี่มีเรื่องเล่าทางฟิสิกส์ด้วย <laughs> คือความรักในทางฟิสิกส์แทบไม่รู้ว่าจะเปิดประเด็นยังไง แต่ก็เข้าใจอยู่ว่า เรา เจอยังไงกับมันนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ บ้านข้างวัดอยู่ใน หมู่บ้านลำเปิง ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ออกจากดอยอินทนนท์มา ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงแล้วครับผม ทีนี้ ก็ ถือว่าวันนี้เป็นทริปวันที่สองเนาะ ก็ เดี๋ยวต่อไปสถานีต่อไปคืออุทยานดาราศาสตร์สิรินธรที่อำเภอแม่ริมนะครับผม ตอนนี้ยัง มาเที่ยวตรงนี้อยู่ครับผม วันนี้อาจจะเป็นทริปยาวหรือว่า ก็ต้องมาดูกันครับ วันนี้จะเข้าแกลเลอรี่บ้านข้างวัดต่อครับ ตอนนี้มาถึงที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ไปเที่ยวที่วัด อุโมงค์ พุทธ วัดอุโมงค์พุทธธรรมนะครับ วัด ขออภัย วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม ตอนนั้นได้ไปตรงนั้นก็คือได้เที่ยวแล้วก็การสร้างพระธาตุเนาะ วันนี้ก็มาเยี่ยมชมตรงที่อุทยานดาราศาสตร์ครับ นี่คือโซนด้านล่างนะครับ ขณะนี้อยู่ที่ ท้องฟ้าจำลองนะครับผม ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรแห่งนี้ อาจจะมืดเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบริเวณดาราศาสตร์เนาะ มาให้ดูครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ เพนเนชิเลียม นี่นะครับผม นี่คือรอบประมาณ สิบสี่นาฬิกาตามนี้นะครับ จะไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวไปครับ ตรงนี้ ปฏิเสธไม่ได้เยอะมาก โอเค วันนี้วันที่สามสิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ตอนนี้แปดโมงกว่าเนาะ ก็คือเช้านี้เนี่ยคือได้ ตื่นนอนแต่ว่าก็ได้ดูบรรยากาศในยามค่ำคืนเป็นบางบางครั้งอะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ได้กิน หมูกระทะที่ร้าน หมูกระทะ ตอนนี้ สถานีต่อไปก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็น ลำดับต่อไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ขอ สักนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้อยู่ในเขตของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใน สำนักงานภาควิชาฟิสิกส์นะครับ ตอนนี้ อาจจะ ใช้เสียงมากไม่ได้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้น ให้เกียรติสถานที่ก็จะขอใช้เสียง ให้น้อยที่สุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวอย่างไรก็ตอนนี้ยังยังไม่ได้เข้าตึก อะไร เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน นะครับ โอเค จะมีการรวบรัดตัดตอนต้องขอโทษด้วย เพราะว่า หลังจากออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยคือ เข้าสู่ตัวอำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยครับ แล้วก็ตอนนี้ ขอจบคลิปเลยเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย แล้ว ผมก็ว่าจะกลับบ้านตัวเองไปเลย ไม่เข้ามอแล้ว ก็เลย ตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปเลยครับผม แล้วก็ กลับบ้านเลย ก็ถือว่า เป็นทริปที่สนุกมากๆ แต่ว่าก็อย่างที่พูดนะครับผม การการเดินทางสุดโหด แต่ว่า ตอนที่อยู่ใน กรณี อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนี่คือ แดดร้อนมาก แดดจ้ามากแถว ในเขตเชียงใหม่นี่ครับ แดดแรง แรง มากเป็นพิเศษเลย แล้วมาอยู่ตัว ที่นี่ก็คือ ดีขึ้นครับ แล้วก็ ถ้าเป็นการนอนเป็นไง ก็ อืม สองวันนี้ก็ วันแรกคือนอนสบายมากบน อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง วันต่อมาคือ โรงแรม บี ทู ของอำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็ เหมือนกับนอนได้ดีเหมือนกัน แต่ตอนที่เข้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แบบ ร้อนจนแบบ เหงื่อเต็มตัวไปหมดเลยครับ โอเค ถ้ายังไงก็จะขอจบคลิปแล้วก็จะขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ ถ้ามีคลิปหน้ามีอะไร เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม